ลูคาว่าหลุดนะครับ อุ้ย
これが王者の実力。
มากิก็หลุดไหน <laughs> ไม้ค่ายนู้นไม่มีมากิสองลิงเหรอโอ้ลิงคู่มากิเหรอ นั่นดิ นั่นดิ ผมนี่งงเลย <laughs> แกเข้าข้างเพื่อนเปล่าจริงไม่ได้ดูนะครับ มากิได้ไม่เป็น เอ้า ผมเป็น โอ้จิตใจแตกสลาย อ่า เอ้า เลือกไม่ทัน <laughs> จบแล้ว ลิงหนึ่ง ลิงหนึ่งด้วยโอ้แล้วรูนอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เซตรูนไว้นะครับ โอ้จบแล้วพระเจ้าลูกว่าแกล้งสี่ด้วย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
อ่าไม่เป็นไรเราได้ step ของลิงคนเมื่อกี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแบบ เอามา mix and match เข้ามา rune อะไรก็ไม่รู้เลยอ่ะ มัวแต่พิมพ์ก็นั่นเลยดิ rune อะไรวะเนี่ย <laughs> อืมผมนี่ร้องเลยครับ แล้วลูกว่าแกล่งสี่ด้วยสงสารเขาเลยว่ะ คอนเทนต์คอนเทนต์เฮ้ยพี่เล่นเป็นลิงกับพี่เล่นมาพันกว่าตา แต่ว่าแค่ไม่ได้จับมาปีเอง <laughs> เกมเปิดมาปีครึ่งไม่ได้จับลิงมาปีเดียวเองทำไมอ่ะ เล่นเป็น เออ จ้วงไปดิลิงสาย steal ไง โอ้โหแล้วก็โดดตบหัวแต่ไม่โดนนะครับผมโคตรเฟี้ยว ขออภัย <laughs> ขออภัยเพื่อน ฉันจำระยะจำไม่ได้ จำไม่ได้มันไปข้างหน้าว่ะเออสวยเพื่อนสวยมากชมเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่าลิงหนึ่งในตำนานลิงหนึ่งก็มาจังหวะนี้เกมรับต้องมาแล้วว่าวะ ปิดมากี่อยากปิดจีนว่ะจำบล็อกให้เสียหลักเลย เต็มมือเลยครับโอ้โหแล้วโอดะรู้ใจนะครับไม่กระโดดรอเก็บบอลนะโคตรเฟี้ยวแล้วมากิไม่ทัน ทีมพี่อย่างเอาชนะแน่นอนเกมนี้สวยมากเพื่อนชมเพื่อนก่อน <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่เป็นชมเพื่อนก่อน อุ้ยสับสามอันติมันเหลือขนาดนั้นเลยวะ รูนอะไรวะไปส่งเดี๋ยวจบเกมส่งรูนพวกมากิหน่อย ทำเป็นจ้ำหลอกเนี่ยเป็นไงจ้ำหลอกจ้ำหลอก เอารูนจ้ำมาเหรอจ้ำคือรูนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เฮ้ยพลาดแล้วมากิอุ้ย เฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่ลิงอยากเอาว่ะโอ้โห ไม่เป็นไรเพื่อนเพราะมีฉันอยู่อุ้ย ซากุมันจังหวะดีว่ะ เดี๋ยวเราตบสองให้เพื่อนเดี๋ยวตบสองแก้กดเหมือนเป็นฉันบล็อกจุดสอง <laughs> เหมือนเล่นเป็นอ่ะไม่ไม่เป็นเพื่อนเล่นไปเลยฉันแกล้งเฉยๆกดให้แบบว่าดูมีอะไรหน่อยโอ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบสับสองโชว์ไปแล้ว สวยมากเพื่อนชมเพื่อนทุกรอบอ่ะ <laughs> ต้นน้ำเหรอเอ้ยดีต้นน้ำเอาหน่อยวะพี่เลือกตัวมาผิด อุ้ย ใครจะไปตบมันทันวะ สวยมากเพื่อนสวยทุกครั้งอ่ะ <laughs> ท่าอะไรก็สวยหมดอ่ะ โอ้ ไม่ทันจริงว่ะ ทำไมอันติมันเยอะจังวะ
まぐれがあるか。
ยัดเลยละกันสวยมากสวยทุกรอบอ่ะ <laughs> เพื่อนส่งดีมากส่งโคตรดีช็อตเนี้ย อุ้ยพื้นลื่นพื้นลื่นเพื่อน อุ้ยขอโทษ มาไม่ทันพื้นลื่น ไอ้นี่มันก็ปั่นเพื่อนจังเลยเว้ยให้เพื่อนเล่นอย่างสงบสุขเหรอเนี่ยตอนนายกดดักไม่ติดอ่ะเนี่ยอิจฉาเพื่อนไง นี่มันก็ปั่นเพื่อนจังเลยวะ อุ้ย จำไปรอด้วยว่า เขาไม่ส่งทำไมอันติมันมาไวจังวะ โคตรเท่เป็นไงโอ้โหยังได้อยู่วะ กระบวนท่าอะไรวะเก็บบอลกลางอากาศ มันมีหรือเปล่า เอาดิยิงเดี๋ยวตบหัวสั่นอะ พลาดแล้ว ไม่เป็นไรโอดะสวยมากครับเพื่อน ยัดแบบสุดจอ ตบไม่โดนเลยน้องเขาเพิ่มระยะลิงแล้วตบไม่ใช่จังหวะนี้โดนไปดิ เขาเพิ่มอติใหม่แล้วพวกนี้ไม่รู้เรื่องไง เอ้ยไรเราโอ้โหตบไม่ถึงวะเออ มันต้องกดทิศทางตรงกันข้ามหรือเปล่าไกลขนาดนั้น หลอก <laughs> โดดด้วยวะโดดด้วยวะ <laughs> มีคนโดดด้วยวะ ผมไม่ได้เล่นมาเป็นเกมคีย์บอร์ดเล่นไงว่านะไอ้นี่ไม่ได้เล่นเกมมาปั่นเพื่อนไงอิจฉาเพื่อนเล่นเกมไง โอ้โหมันมีส่งทุกรอบเลยเหรอ เดามันผิดตลอดเลยว่ะแอบดู stream ไหมเนี่ย ทำไมมันรู้ขนาดนั้นวะ วิโอ้รู้เขาว่าช็อตเนี้ยเราไม่รู้กันไงส่งไปปุ๊บเขาได้บอล เฮ้ย ไม่คิดจะทำแต้มเองมั้งเหรอวะรอพี่รอตบสองมาตั้งแต่ต้นเกมมันนะเขาไม่เขาไม่ใช้เลยอะโอดาปะ
なめんなよ。
กระโดดเชียร์ลูกว่าสวยมากเพื่อน สวยมาก <laughs> แต้มไหลจังวะ เดี๋ยวจินมันมีอันติเลย อุ้ยขอโทษโอดา โอ้โห จะตบให้อยู่แล้วเมื่อกี้เหมือนระยะเราไม่ถึงอะ ตีไปเลย เออสวยมากเพื่อน ล้มอ่ะ
面白い。
เพื่อนล้มแล้วเรานึกว่าเราล้มไม่ได้กดจำ ดูผิดตัวไม่ค่อยได้เล่นตัวละครอย่างเงี้ยมันหลง ไม่เป็นไรเพื่อนอุดะดีมาก วู้ฮู้ โอเคเขาสวยเลยลงลงเออสวยมากสวยมากเพื่อน ลิงก์หนึ่ง advance เหรอ หลอกหลอก อะไรแล้วไอ้นี่ใจถึงพึ่งอุ้ยอะไรวะมากิ ulti ตัดบอลโอ้ยมากิเก่งด้วยวะ
よし。
ของจริงว่ะมากิของจริงว่ะ โอ้โห
リバウンド桜木。
แล้วตบหน้าสั่นเลยครับ ใช้ได้ปะ
まぐれがあるか。
โคตรเท่ สวยมากจัดไปน้ำแล้วว่าสองแต้มเดี๋ยวจินมี ulti เดี๋ยวรอตบจินพี่โชว์ jump block ในตำนานให้ อ้าว ชีวิตจิตใจแตกสลาย
面白い。
จะโชว์จะโชว์ jump block ในตำนานได้หน่อย ระวังมากิมันกด ulti นะ
まさか。
เฮ้ยสามวิธีจิน ulti หน้าพังดิอย่างเงี้ย ไปเพื่อนทุกคนสู้เขา
待ちくたびれましたよ。
jump block ในตำนานไม่สามารถตบได้ตำแหน่งไม่ถูกต้อง กระโดดถูกจังหวะปะเนี่ย โอ้ยสั้นเกินลิงแขนสั้น เออตำนานไปนิดนึงกดไม่ทัน ไนโตะเล่นยากไหมครับเล่นถือว่าไม่ยากนะครับตัวละครเทสึยะ เข้าใจในตำแหน่งน่าจะง่ายด้วย